กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาวิชารามทุกท่านครับ คารวะเคารพทุกท่านด้วยครับ ผมพิเชษฐ์ บุญวิรุฬห์หรือชุนจางคลายนะครับอายุ50ปี อยู่จังหวัดภูเก็ต กำลังเรียนอริยปัญญาตรีนะครับวันนี้จะมาขอส่งการบ้านนะครับ หัวข้อคบและเคารพมิตรดีนะครับ ชื่อเรื่องว่า เป็นมิตรดีเนี่ยเป็นญาติกันข้ามภพข้ามชาตินะครับ คือ เหตุการณ์ก็คือเมื่อวัน อังคารที่ผ่านมาเนี่ย ผมออกไปพบเพื่อนเก่าสมัยเรียนม.4 นะครับ เขามาเที่ยวภูเก็ตแล้วก็ มีเพื่อนที่อยู่ภูเก็ตอีกคนหนึ่งก็ไปพบกัน ที่โรงแรมที่เพื่อนผมมาพักอยู่นะครับ แล้วก็ไปนั่งคุยกันตั้งแต่ประมาณบ่าย 3 โมง นะครับนั่งคุยกันจนถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ก็ประมาณ6 ชั่วโมงนะครับ ก็ เพื่อนเขาก็ นั่งกินเบียร์กันไปนะครับ2 คนส่วนผมก็กินน้ำเปล่าไป จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อน เป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยผมก็เรียกว่าพบปะสังสรรค์กับเพื่อน กลุ่มนี้อยู่เป็นประจำแล้วก็ เวลาไป สังสรรค์กันทีหนึ่งก็ส่วนใหญ่มักจะไปตอนค่ำๆแล้วก็นั่งคุยกันจนถึงเช้าครับ แล้วก็มีกินเหล้ากินเบียร์อาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ไปเนี่ย6 ชั่วโมงเนี่ย ผมก็มานั่ง ทบทวนดูนะหลังจากผ่านไปแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรนะผมก็คือไปนั่งฟังเขาคุยกันซะมากกว่านะครับ แล้วก็คุยด้วยนิดหน่อย แล้วเขาก็จะปรับทุกข์กันนะครับเพื่อนผม เขาก็มีอาชีพมีการงานซึ่งเขาก็มี ปัญหาในช่วงโควิด มันก็วิกฤตแล้วก็ <coughs> มีผลกระทบ ก็ มีคนนึงก็เครียดมากถึงขนาดแบบ นอนกัดฟันจนฟันแตกอะไรเงี้ยนะครับต้องไปหาหมอ รักษาอะไรเงี้ยเราก็คุยกันไปสารพัดเรื่องแหละครับ6 ชั่วโมง เรื่องของชีวิตเรื่องของการงานเรื่องของอะไรต่างๆ ผมก็มานึก คือมันก็เป็นเพื่อนซึ่งเราไม่ได้เจอนานแล้วนะเราไม่ได้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้นานมากแล้ว นะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันบางอย่างบางเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยเราก็ คือรู้สึกเห็นใจนะครับ รู้สึกสงสารเห็นใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าช่วงโควิด2 ปีกว่ามาเนี่ยเราสบายสบายเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลอะไรเลย แม้ว่า รายได้เราจะไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อน แต่เราก็อยู่สบายๆนะครับ แล้วในอนาคตเราก็ไม่กังวลกับอนาคตอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าในช่วงที่นั่งคุยกับเพื่อนนะผมไม่ได้ คือแทบไม่ได้พูดอะไรกับเพื่อนเลยไม่ได้แนะนำหรือได้พูดอะไรเลยเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลา พูดไปเขาก็ไม่เก็ตอะไรเงี้ยนะ คือผมมานั่งนึกตอนที่เราอยู่บ้านเนี่ยเข้าซูมเข้าอะไรกับหมู่มิตรดีเนี่ยโอ้เราพูดกันแต่กถาวัตถุ10ตลอดเวลาพูดกันแต่เรื่องลดกิเลสเรื่องของการมักน้อยเรื่องของการ กล้าจนเรื่องของการเอาออกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยที่นั่ง คุยกับเพื่อนอยู่มันไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยแล้วคำถามยังชวนกันไปเที่ยวอีกเนาะ ตอนท้ายชวนกันไปเที่ยวอีก ก็เลยรู้สึกว่านี่แต่ว่ามันก็ยังเป็นโอกาสที่ มันก็มีความเรียกว่าเราเคยผูกพันกันมา เคยเกื้อกูลกันมาแม้ว่าตอนนี้ผมจะไม่ได้ไปทำอะไรแบบนั้นแล้วแต่ว่าเพื่อนมาผมก็รู้สึกว่าควรจะต้องไปพบไปพูดไปคุยกันบ้างอะไรเงี้ย นะแต่ว่าความรู้สึกมันไม่ใกล้ มันรู้สึกห่าง รู้สึกห่างแล้วผมก็รู้สึกว่ามันคงจะห่างออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็คงจะสิ้นสุดเมื่อชีวิตนี้ชาตินี้เราจบนะมันก็คงจบ แต่ในขณะที่ หมู่มิตรดีที่เราคุ้นเคยกันในพวทเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่า เป็นมิตรดีที่ แม้ตายไปแล้วชาตินี้ชาติหน้าก็ยังต้องเป็นก็ยังคบกันอีกอ่ะ มันต้องมาเจอกันอีกแล้วยังต้องคบกันอีกบำเพ็ญร่วมกันไปอีก อย่างนั้นนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกเป็นสภาวะรู้สึกในใจว่าเนี่ย คบมิตรดีเนี่ยเป็นสุดยอดที่สุดแล้ว แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่เราทำกันบำเพ็ญกันเนี่ย ถ้าเราทำได้ มากทำได้มากพอ จนเกิด เป็นกระแสเป็นแรงเหนี่ยวนำ ในสังคมที่มากพอเนี่ยมันก็จะมีส่วนไปช่วยเพื่อนๆเราที่เขายังไม่เห็นยังไม่รู้ได้ด้วยนะเพราะว่ามันจะเป็น ผลกระทบทางสังคมที่อาจจะทำให้คนอื่นๆเห็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาเห็นแล้วไปบอกเขาอะไรเงี้ยทั้งที่เรายังบอกเขาไม่ได้ตอนนี้เนี่ยครับ นั่นก็สรุปครับว่าคบและเคารพมิตรดีเนี่ย เป็น สิ่งที่ดีที่สุดในโลกครับ เท่านี้แล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะเชิญพี่เมย์ค่ะพี่เมย์ขยับตัวคนแรกเลย
ค่ะ <laughs> ก็อนุโมทนาบุญกับคุณรุชุนนะคะ ก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ ว่ารู้สึกว่าการที่อยู่ในหมู่มิตรดีนะคะ มันจะรู้สึกว่าเรา มันเป็นที่ที่เหมาะสมกับเราที่สุดแล้ว มันเป็นสิ่งมันเป็นจุดที่ทำให้เราได้ใช้ศักยภาพสูงสุด แล้วมันทำให้เรามีศักยภาพสูงสุด แล้วมันก็ทำให้เป็นคนที่ เรียกว่าอะไรอะคะเหมือนกับโดยที่บางครั้งอะค่ะไม่ใช่เพราะเราคนเดียว เพราะเรามีหมู่มิตรดี มันจึงทำให้ศักยภาพที่สูงสุดออกมาจากตัวเราได้ คือมันรวมกันนะคะมันรวมกัน การงานต่างๆที่มันออกมาได้เนี่ยมันไม่ได้จากเราคนเดียว มันมาจากว่ามันเป็นการรวมของคนที่มีศักยภาพนะในความรู้สึกของเมย์นะมันเป็นจุดที่ทำให้ ตัวเราเนี่ยอยู่ในศักยภาพที่มันอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในความรู้สึกของเมย์นะคะ ก็อนุโมทนาบุญนะคะ เพราะว่าหลากหลายท่านนะคะ ก็มีหลากหลายประสบการณ์ แล้วก็หลากหลายความรู้ ก็มาแบ่งปันกัน มันทำให้ทุกท่านเนี่ย ได้ฟื้นศักยภาพของตัวเองให้มีศักยภาพสูงสุดนะคะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับครูชุน แล้วก็พี่น้องทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะเห็นว่าเรื่องที่ครูรุชนเล่าเนี่ยนะคะทุกท่านมีประสบการณ์เหมือนกันค่ะ เราเป็นคนที่เริ่มจะคุยกับเพื่อนเก่า น้อยลงใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราได้รับนะคะเมื่อผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย เราเป็นที่พึ่งของเพื่อนเก่าเราได้ค่ะเมื่อเขาเดือดร้อนเนี่ยอย่างมีเพื่อนที่ เป็นความดันเป็นอะไรพวกนี้ตั้งแต่แบบสัก30กว่าๆค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เจอเฉงนะแต่ด้วยความที่เขาก็รู้ว่าอย่างมีเพื่อนคนหนึ่งอยู่แพทย์วิถีธรรมมีข้อมูลนี้แล้วเขาก็รู้เรื่องของอันตรายของยาเขาก็ศึกษามาเยอะ สุดท้ายเขาก็ไปเข้าค่ายค่ะ เราก็รู้เลยว่าเนี่ยเพราะว่า เราเป็นหนึ่งเดียวกันมันเลยทำให้เพื่อนเราเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้เจอเราแต่เขาก็สามารถเข้าถึงสิ่งที่พวกเราเชื่อมต่อกันไว้เนี่ยแหละค่ะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เห็นรู้สึกว่า เราภูมิใจนะที่เราได้เป็นเพื่อนแบบนี้ เราเป็นเพื่อนที่ต่อไปเนี่ยถ้าวันหนึ่งเขาเดือดร้อนเนี่ยเขาจะพึ่งได้และเราก็ยินดีที่จะได้แบ่งปันความทุกข์ความสุขกับเขาณตรงนั้น นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้จากเพื่อนหรือว่าทิ้งเพื่อนนะเราแค่กำลังทำในสิ่งที่วันหนึ่งเพื่อนจะรู้ว่าเพื่อนก็ต้องการสิ่งนี้แหละเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> นะคะประมาณนี้ค่ะ
เป็นไม่ยายตาย
ค่ะอนุโมทนากับคุณรู้ชุนค่ะออนก็เห็นด้วยมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราได้มาคบและเคารพมิตรดีเนี่ยค่ะ ออนก็ยังคิดเลยนะว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีแพทย์วิถีธรรมเนาะ ไม่มีใครมาสานต่อพลังมารวมพลังกันเริ่มต้นทำแบบนี้นะคะออน ก็คงจะ อยู่ตรงไหนในโลกนี้เหมือนกับโลกโลกีทั่วๆไปนะคะคุณรู้ชุนออนก็คงจะ มืดมนอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะแต่เป็นเพราะว่ามีคนเริ่มต้นแล้วก็สานต่อแล้วก็กอบก่อนะคะแม้ว่าจะเป็นกลุ่มน้อยๆนะคะแต่ก็มีพลังที่จะดึงดูด ที่อาจารย์พูดถึงว่าพลังน้ำไหลไปหาน้ำน้ำมันไหลไปหาน้ำมันนะคะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าเราก็เริ่มต้นที่เรานี่แหละ เราทำที่เรา มันก็จะเป็นพลังอันหนึ่งที่จะไปช่วยเพื่อนของเราหรือว่าพี่น้องเราหรือว่าใคร ในโลกนี้นะคะผู้ที่จะมีกุศลถึงรอบท่านก็จะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราทำนะคะออนก็เห็นประโยชน์จากตรงนี้นะคะก็ขออนุโมทนากับคุณรู้ชุนค่ะอย่าภาคเพียรบำเพ็ญร่วมกับหมู่มิตรดีต่อไปนะคะสาธุค่ะ
If he was released and returned to the United Kingdom, and that he would be under also the watch of Interpol.
ค่ะ สำหรับท่านต่อไปนะคะ
Board will now take a majority decision and release.